เอาฝุ่นขี้งัวไว้ถ้าไปใส่ผักพี่น้อง เอาใส่ถุงไว้ยามสิไปนาก็สิได้เอาไปโลด ช่วงหลานนอนมาเอาใส่ถุงไว้ก่อนค่ะ ขี้งัวก็มีแต่เฟียง ต้องเรียกเฟียงออกซะก่อน นี่งัวบ่ได้ออกคอก บ่กล้าเข้าไปในคอกงัว ย้านงัวสั่น เอาจกขวดออกมาเอา อยากได้แห้งๆ บ่อยากได้เปียกๆ มีหญ้ามีเฟียงก็เรียกออกก่อน กวาดออกมาไว้หลายๆ แล้วจั่งสิไปเอาถุงปุ๋ยมาใส่ ใส่ไว้บัดนี้ ยามหลานเลิกโรงเรียน ยามไปนาสิ เฮาก็สิได้เอาขึ้นรถไปโลด คันสิเอามาเอาสิไป แล้วจั่งสิมาเอาแล้วมันบ่ได้ มันต้องใช้เวลา เพราะว่ามันมีเฟียง ต้องเรียกออกแล้วก็คันมาจั่งซี้ก็หลานนอนตื่นก็แล่นมานำพี่น้อง บ่เป็นตามา เอาใส่ถุงปุ๋ยไว้แล้ว ยามเฮาสิไปก็โยนขึ้นรถไว้โลด ไปไว้นายามอยากใส่เฮาก็ใส่ ใส่ปุ๋ยคอกนำจ้า มันจั่งค่อยงาม ต้นไม้ต้นผักก็ได้ ต้นบักพริก ต้นบักผักแนวเฮาปลูกไว้อยู่นั่นล่ะ ไปเอาถุงมาใส่ก่อนเด้อค่ะพี่น้อง
เฮาก็มาเริ่มกรอกถุงกันเลยนะจ้าพี่น้อง กรอกถุงก็กรอกยากยากดอกพี่น้อง ทั้งเฟียงทั้งหยังก็ค่อยหยุมออก เอาออกนำไปเรื่อยๆ ค่ะ ก็ทั้งฝุ่นไงเข้าดังเข้าตาพี่น้อง ต้องฮีหน้าดีๆ ทั้งย้านงัว งัวน้อยก็มาดมเรื่อยพี่น้อง งัวอยู่ในคอกก็ได้ มันบ่แม่นงัวเจ้าของเนาะ ก็บ่ได้เลี้ยงเพิ่น เฮาก็บ่คุ้นเคย เฮาก็บ่ค่อยไว้ใจปานใดล่ะเนาะค่ะ ฝุ่นนี่เฮาก็สิเอาไปไฮ่ไปนาล่ะพี่น้อง ยายเอามาสองถุง ถุงปุ๋ยสองถุงพอค่ะ มื้อนี้บ่เอาหลายถุง เพราะว่าจักหน่อยหลานก็สิตื่นแล้ว หลานนอนอยู่เฮือนพี่น้อง กรอกใส่ถุงที่สอง ถุงแรกเต็มไปแล้วค่ะ ถุงสองตามมาค่ะพี่น้อง ยายก็เฮ็ดให้มันเป็นเร็วๆ ไว้เนาะพี่น้อง คือเร็วคักแต่ละ คือเป็นตาเมื่อยแต่ละ <laughs> บ่เมื่อยดอกพี่น้อง เพราะว่ามันนั่นใช้เทคนิคนำการให้มันเร็วเนาะค่ะ หมุนให้มันเร็วซื่อๆ ดอก เพราะว่าอั่นยายก็ว่ามันยาวโพดค่ะ ย้านพี่น้องเบื่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ฝุ่นนั่นน่ะเอาใส่คุเด้พี่น้อง บาดนี้ก็เลยสิเอาใส่กะคุ ให้สิเอาไปใส่ต้นดอกไม้อยู่เฮือนล่ะ ดอกไม้อยู่เฮือนก็บ่มีฝุ่นจักเทื่อ มีแต่หดน้ำอยู่ซื่อๆ ค่ะ ดอกไม้อยู่หน้าบ้าน ต้นแนวอยู่แนวกินปลูกไว้หน้าบ้านก็สิเอาใส่คือกันค่ะพี่น้อง ได้มาแล้วเนาะค่ะ ก็เลยเอากะคุมาใส่ไปพร้อม เรียบร้อย มันจั่งบ่ได้มาดูเนาะค่ะ ซั่วสิมาคอกงัวได้ ขนาดอยู่ใกล้ๆ เด้นี่ เต็มกะคุแล้วค่ะพี่น้อง ก็เอาใส่รถไปเลยพี่น้อง มื้อนี้ยายเอารถเข็นน้อยมานำสองล้อกัน ไปฮอดเฮือนมันก็ไกลเติบเนาะค่ะ คือสิยกบ่ไหวดอก ไปกันเลยค่ะพี่น้อง เข็นกลับบ้านเลยพุ้นน่ะงัว เจ้าของเพิ่นยืนทะลีทะแลอยู่ ขอฝุ่นแหน่เด้อ ขอปุ๋ยคอกแหน่เด้อนาง ซั่นดอก <laughs> กลับบ้านกันเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวหลานสิตื่นเนาะค่ะ
แม่หยัง มาเอาฝุ่นซื่อๆ ดอก อย่ามาทักทาย นอน กินหญ้าแล้วก็นอนตั๊ว โอ้ ใหญ่ละปีนี่ ตกมาปีนี้ใหญ่เป็นสาวแล้ว คู่นี่ งามคัก กลับบ้านก่อนนะคะ มาเอาฝุ่น มาเอาปุ๋ยคอกของเธอนั่นแหละจ้า บ่ต้องมาดมดอก <laughs>